สวัสดีนะครับผม สวัสดีคนใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook สายทำมาหากินนะครับ นี่ทุกคนครับวันนี้พามาดู เขาลุยโลมกันหน่อยครับก็จะเป็น คันหน้าเนี่ยเป็นจานเก่งนะครับ ล้อจอบ วง32นะครับ16ใบ รถเกี่ยวยังติดนะครับทุกคนเอาเรียบร้อยทิ่มไปแล้วครับ1ดอก เอา นี่ครับอย่างที่หลายคนสงสัย ล้อจอบมันลุยโลมได้ไหมพี่โลมเยอะๆเอาดูครับทุกคน จานเก่งนี่ไม่ต้องรอเปิดก่อนใคร เอา ขึ้นคณะแล้วฝั่งนี้คลองด้วยเอา นี่ครับ ไป เอา โอ้ ไป บิดออกไม่ไหวครับ ค่อยๆเก็บไปก่อนเราแรก นี่ฮะวง32ครับ ยังไงน้อง หวานเจี๊ยบ <laughs> ลูบปาก <laughs> ลูบปากรอเลย เอา ของ ไปเก่งลุยก่อนเลยมา เนี่ยครับ เอา เก่งล้อยืนเท่าไหร่คันนี้ยืนเท่าไหร่6 8เลยเหรอโอ้โหไม่ปวดแขนไงวะ ยืน8นะครับเอามีขวดด้วย วางตีนเนอะ เอาฝั่งโน้นเอาโหนจะฟั่ม เอาโหน นี่รอยแมคโครจกมายาวไปเลย <laughs> โอ้โห เอาเนี่ยครับทุกคน นากระจอบครับนากระล้อจอบ เอาเรียบร้อยเขาอาจจะค้ำอก ไป เอา ทีนี้ก็มืออาชีพครับ ติด ทำอะไรไม่ได้แล้วแค่นี้ เอา ดูเอา ไม่ได้ใส่หัวก่อนเลย ใส่หัวแล้วหนึ่งดอก เอา มาคันที่3นี่ครับอันนั้นช่างเอกครับ มา3คันวันนี้ เอา เฮ้ย โอ้โห บอกให้โมโห ยังไงเกียร์หนึ่งโอ้โหสับโดดไปดิเกียร์หนึ่ง เอาเรียบร้อย ติด ระนาวเลยตอนนี้ ดึงครับดึง นี่ครับล้อจอบเวลามันติดลมแล้วมันถ้ามันค้ำอกมันเหมือนมันเปียบเพราะล้อมันน้อยแต่มันวิ่งเบาอยู่ครับ ก็ต้องดึงครับทุกคน ปึ๊บ เอา เอาขึ้นแล้วอ๋อ ขึ้นแล้วครับทุกคน ไปจานเก่งลุยต่อ น่าจะลงไม่ได้นะครับเราเกี่ยวมันแข็งนะ เพราะว่าเขาปล่อยไว้สันรถเกี่ยวมันแข็งไปแล้วนะครับ เอา ข้างหน้านั่น เอา โอ้เป็นการ ทรมานคนย่ำมาก เอา โอ้ไปได้ครับทุกคนไปได้ โหนโหนโหน โอ้ดูเอาเว้ย แหม ไปกันทุกคนเกียร์หนึ่งครับ เอาติดน้องก็ติด ไง เอา เอา เอาเลยเอาเลย เฮ้ย เฮ้ย โมโห เอา ว้ายตายแล้วติด ติดครับทุกคนมันค้ำอกครับ เอาไปลุยต่อ ตามกันไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แซมมี่ติดอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไปต่อ โอ้ทรมานคนย่ำแล้วเกินเจ้าของนา อันนี้ เห็นว่ารถปั่นติดหลายปิ้นเหมือนกันนะครับ ดูเด็กครึ่งวงล้อครับทุกคน ลุ้นครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมมาเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ เน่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  แซมมี่ครับแซมมี่ โยกกระยุกกระยุกกระยุก เฮ้ย เอา เอา เอาเรียบร้อย โอ้ไม่ติดครับทุกคนโอ้หน้าถูน้ำมาเลย โอ้ จัดเก่งจัดเก่ง เฮ้ยขนาดน้อง ลมประมาณนี้ครับ มาอีกแล้วอาจารย์นั้นเลาะมาอีกแล้วอาจารย์นั้นเลาะมาอีกแล้ว โยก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  ยำนาได้ก็เล่นกล้ามครับทุกคน เดี๋ยวดูกันอีกคลิปครับอันนี้มันยาวเกิน เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวลงคลิป2ให้ดู